หนึ่งนะครับ วันนี้จะนานหน่อย พร้อมครับ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นี่ครับ
ขอเดินทางต่อไป
เรียบร้อย เรียบร้อยครับมาครับ
ไม่มาก ขอถ่ายรูปหน่อย
ไปถ่ายพี่หนึ่งไปถ่ายรูปให้หลวงพ่อหน่อย ไม่เขาถ่ายของหลวงพ่อถ่ายรูปไอ้ในมือถือก็ นี่อันนี้เดินผ่านเฉยๆนะเดินผ่านนะนี่เดิน อันนี้เดินผ่านไม่ตั้งใจถ่ายนะครับไม่ตั้งใจถ่ายมีหมุนด้วย <laughs> มีหมุนตามกล้องด้วย <laughs> อันนี้ไม่ตั้งใจถ่ายนะครับ <laughs> นี่ครับ นะครับวัด คลองหวายวัดคลองหวายนะครับผมติดเครื่อง นะครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อเดี๋ยวผมต้องปิดไลฟ์นะไม่ว่ากันนะอย่ารำคาญนะ แต่ติดเครื่องมาลูก แต่ติดเครื่องมา ทำไมอ่ะ อ้าวเหรอทั้งสองเปลี่ยนทั้งสอง ไปพรทักทายแม่ๆหน่อย
ค่ะ
ทักทายเขาหน่อยครับ
สวัสดีนะคะแม่แม่ FC ทุกท่าน
ไม่ได้เฉพาะแม่ไม่ใช่ไม่ได้
ขออนุโมทนาบุญนะคะมาทำบุญถวายเทียน19วัดพร้อมกับพี่ท็อปนะคะก็ขอให้บุญนี้จงให้แม่แม่ FC ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงน้องเปลี่ยนนายนะเพราะว่าหมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าพี่ท็อปไลฟ์สดก็จะได้ข่าวตรงนั้นแหละค่ะ
ครับ
นะคะ
ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันวัดต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอวัดต่อไปเดี๋ยวรอให้พี่ท็อปอัปเดตนะครับรอพี่ท็อปอัปเดตพี่ไอเตเป็นนายนะครับรอก่อนตอนนี้กำลังข้อมูลตอนเช้าเริ่มไหลมาแล้วเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ